SME CHAMPION ช่วง เอส เอ็ม อี Talk
กลับเข้าสู่ SME Champion ครับในช่วงของ เอส เอ็ม อี Talk นะครับคุยกันกับวิทยากรของเราในสุดสัปดาห์แบบนี้และวันหยุดชดเชยวันสงกรานต์วันที่สองนะฮะย้ำอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะหลังจากที่ มีการเลื่อนนะฮะเรื่องของวันยงวันหยุดกันมานะครับก็มาลงเอยกันในช่วงของเดือนกันยายนนะครับก็สองวันด้วยกันก็จะได้ครบปีนะฮะก็วันที่สี่และวันที่เจ็ดกันยายนก็เป็นวันชดเชยวันสงกรานต์นะครับรวบยอดกับเสาร์อาทิตย์กันไปนั่นเองใครที่ ช่วงปลายเดือนที่แล้วไม่ได้ไม่ได้เดินทางไปท่องเที่ยวหรือพักผ่อนหรือกลับบ้านนะฮะก็ใช้โอกาสนี้ในการเดินทางพักผ่อนละกันบางท่านเนี่ยไปตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่แล้วนู้นเลยนะฮะก็หาย <laughs> ยังไม่เจอกันเลยนะบางคนนี่หายไปเป็นอาทิตย์เลยนะฮะหยุดยาวพ่วงกันไปอ่ะก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ใช้วันหยุดวันหยุดกันในช่วงเวลานี้นะครับเรื่องของการเดินทางเป็นอย่างไรกันบ้างแน่นอนว่าในช่วงนี้เนี่ยก็ทำให้ร้านค้าการขายต่างๆเนี่ยในเส้นทางที่เป็น เส้นทางของการเดินทางนะครับเส้นทางหลักต่างๆเองเนี่ยก็น่าจะมีการวางแผนที่จะรองรับ จำนวนผู้ที่เดินทางออกจากต่างจังหวัดหรือไปพักผ่อนในช่วงแบบนี้กันด้วยนะครับสิ่งสำคัญนั่นคือเรื่องของการรักษามาตรฐานคุณภาพแล้วก็บริการให้กับ ผู้ ที่จะมาใช้บริการกับเราด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าหลังจากที่ถ้าเราจะฉวยโอกาสในช่วงเวลานี้แล้วเนี่ยนะฮะเราอาจจะได้ลูกค้าแค่หนึ่งวันหนึ่งครั้งแต่ถ้าเราบริการอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็รักษามาตรฐานกันไว้เนี่ยก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยได้คำนึงได้ได้หวนนะฮะ <laughs> แล้วก็คิดถึงเราอย่างเสมอนะครับเวลา เทศกาลอะไรแล้วแต่เนี่ยนะฮะหรือมีโอกาสเดินทางมาแต่ละครั้งเนี่ยก็ก็อยากจะแวะมาเยี่ยมมาใช้บริการกับเราด้วยแล้วก็ในการปรับปรุงมาตรฐานแล้วก็การให้บริการในแต่ละครั้งเองเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องพัฒนากันอย่างต่อเนื่องบางคนบอกว่าโหร้านฉันประมาณห้าปีที่แล้วเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นบางคนบอกว่าก็รักษาเอกลักษณ์ไว้แต่บางอย่างเองเราก็ต้องปรับปรุงมาตรฐานให้ได้นะครับทั้งเรื่องของสุขอนามัยต่างๆนะครับแล้วก็ ผลิต เรื่องของถ้วยจานต่างๆเองเนี่ยถ้ามันดูไม่สะอาดสะอ้านแล้วเนี่ยก็ต้องอาจจะต้องปรับเปลี่ยนหรือเปล่าต้องเปลี่ยน ชุดใหม่หรือเปล่าเพื่อให้ได้มาตรฐานกันมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอาละในช่วงนี้นะฮะอาจารย์ของเรามาอยู่ในสายแล้วประมาณมีเวลาประมาณสักหกนาทีเดี๋ยวคุยกันกับอาจารย์ชานนท์มหาสิงห์นะครับท่านเป็นกรรมการอ่า Director Co-Founder จาก ดับเบิลยู ซี เอ็น Food Academy อาจารย์ในสายแล้วนะฮะสวัสดีครับอาจารย์ชานนท์ครับ
สวัสดีครับคุณปิยพงศ์สวัสดีคุณผู้ฟังครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ก็สัปดาห์ที่แล้วได้ติดติดคลาสฮะ
ครับผม
ต้องขออภัยด้วยนะครับมีคลาส
อ่า ครับ
ว่าด้วยเรื่องของการเขียนแมนนวล
อืม
หรือคู่มือของ ร้านอาหารหรือว่าอาจจะเป็นร้านค้าปลีกอย่างอื่นก็ได้ที่ต้องการทำ ระบบสาขาเรียกว่า chain store นะฮะหรือว่าต้องการขายแฟรนไชส์ให้คนอื่นไปเปิดสาขา เพราะฉะนั้นก็ต้องมีคู่มือ manual เป็น เป็นเครื่องมือหลักเลยนะครับ ที่จะทำให้ธุรกิจ ร้านอาหารหรือร้านค้าเนี่ยเดินได้อย่างสะดวกและเติบโตได้อย่างมั่นคงนะฮะ
อืม ครับ
ก็มีการเวิร์กช็อปกันครับเรียนกัน
ครับ
สามสี่ สัปดาห์ฮะ
โอ้โฮ ยาวเลยนะอาจารย์
ก็ ครับ เจ้าของแบรนด์ที่มาก็มีทั้งแบรนด์เล็กๆขายขนมโตเกียวแบรนด์ใหญ่ๆขายร้านขายกาแฟขายเป็นร้านแบบ kiosk นะฮะ เป็นร้านร้านตัดผมยังมีเลยฮะที่ต้องการขายแฟรนไชส์
อืม
นะครับเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องของ ธุรกิจค้าปลีกครับร้านอาหารก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่เป็นเรียกว่าเป็นธุรกิจค้าปลีกเหมือนกัน นะครับ ในการบริหารร้านอาหารเนี่ยก็ ก็จะใช้ เรียกว่าอะไรใช้หลักการหรือใช้วิธีการใช้ทฤษฎีร่วมกันกับธุรกิจค้าปลีกอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะการการขยายสาขาการขายแฟรนไชส์ให้คนอื่นไปลงทุนเนี่ยฮะ ต้อง ต้องมีการตกผลึกความรู้ความคิดวิธีการ หรือเราเรียกว่า ระบบภาษาไทยเรียกว่าระบบนะฮะภาษาอังกฤษเรียกว่า system นะฮะ
อืม
ภาษาอังกฤษเราอาจจะเรียกว่า operating system หมายความว่า วิธีการขั้นตอนการทำงานซึ่งเป็นมาตรฐาน อันนี้เป็น ผมเรียกว่าเป็นเป็นทรัพย์สินนะฮะ เป็นทรัพย์สินที่มีค่าขององค์กรนะครับซึ่ง ถ้าพูดกันแบบนี้บางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องนามธรรมจับต้องไม่ได้ว่าร้านนี้มีองค์ความรู้หรือมีโน้ตฮาวหรือมีระเบียบปฏิบัติหรือมี good practice หมายความว่ามีความเก่งในการดำเนินธุรกิจ อย่างไรแล้วมันมันมีค่าอย่างไรนะครับผมยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ร้าน After You อย่างนี้นะครับ
อืม
After You ที่เขา เปิดหลายๆสาขาตอนแรกเขาเป็นเชนนะฮะ แล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เป็นแฟรนไชส์หรือยังนะฮะเข้าใจว่าเป็นเชนอยู่เป็นเชนหมายความว่า ทุกสาขาเป็นเจ้าของบริษัทเป็นเจ้าของนะครับ
คนเดียวกัน อืม ๆครับ
ฮะฮะอาจจะไม่คนเดียวก็ได้ฮะเป็นองค์กรนะครับบริษัทของคุณปิยพงษ์จำกัดเนี่ยเป็นเจ้าของยี่สิบสาขาก็ว่าไป
ครับ
เขาเขาเปิดสาขาแล้ว ประสบความสำเร็จ อย่างน้อยต้องเรียกว่าส่วนใหญ่นะฮะ ส่วนใหญ่ของสาขาประสบความสำเร็จทั้งในแง่ของ branding หรือว่าชื่อเสียงทุกคนรู้จัก After You ทุกคนรู้จักแล้วทุกคนให้ให้การยอมรับ branding แปลว่าการยอมรับ นะครับ ชื่อเสียงซึ่งลูกค้ายอมรับว่าดีงามผมเรียกอย่างนี้แล้วกันนะฮะถ้า branding ไม่ใช่มีแค่โลโก้หรือยี่ห้อนะครับคือคนยอมรับว่าแบรนด์เนี้ยดีและเป็นแบรนด์หรือเป็น
ครับ
ชื่อร้าน ที่ทุกคนยอมรับว่าเป็นร้านขนมนะครับร้านขนมซึ่งมีรสนิยม ทั้งการเสิร์ฟอาหารผู้คนที่ไปรับประทานก็เป็นคนที่เป็นกลุ่มหนึ่งซึ่งมี มีความสามารถในการจ่ายได้ในขนมราคา ออเดอร์ละร้อยสองร้อยบาทนะครับพร้อมกับเครื่องดื่มนะครับการไปทานขนมมื้อบ่ายๆสักหนึ่งมื้อเนี่ยใช้เงินสามสี่ร้อยบาทอันนี้จ่ายได้คนกลุ่มเป้าหมายกลุ่มหนึ่งส่วนใหญ่ร้านพวกนี้อยู่ในห้างนะฮะ After You แล้วก็ บรรยากาศของร้าน ก็จะมีผู้คน มีขนมซึ่งสวยงามรสชาติก็ถูกใจนะฮะผมไม่เรียกว่าอร่อยเพราะความอร่อยเป็นปัจเจกทุกคนมองไม่เหมือนกันบอกผมบอกว่าโอ้ราคาขนาดนี้ ไม่เห็นจะอร่อยกว่าราคาที่เราซื้อถูกเลยอันนี้นี่เทียบกันไม่ได้นะครับว่า มีรสชาติซึ่ง กลุ่มคนที่จ่ายได้นี่ยอมรับนะครับแล้วก็ เมื่อเขามีแบรนด์ยอดขายขายได้ สิ่งที่จะเกิด ทำให้เขาสามารถขยายสาขาและทุกสาขา ทำขนมได้รสชาติเหมือนกัน บริการได้เหมือนกัน สร้างมาตรฐานของการเวลาที่คุณปิยพงศ์ไปทานขนม After You คุณปิยพงศ์ได้อะไรครับ ได้ ได้ขนมรสชาติที่คุณปิยพงศ์ชอบถูกไหมครับ
อืม ครับ
สองได้อะไรฮะได้บริการจากพนักงานของร้าน After You ซึ่ง มีบุคลิกหน้าตา ซึ่งเราคิดว่าเหมือนกันทุกสาขาถูกไหมครับแม้คนอาจจะไม่เหมือนกันหมายถึงว่า
อืม
แต่ละสาขาผู้คนไม่เหมือนกันพนักงานไม่เหมือนแต่ว่าได้รับการอบรมและถ่ายทอดมาเหมือนเหมือนกัน คุณปิยพงศ์ก็จะพอใจรสชาติของขนมอาหารเครื่องดื่มแบบว่าร้าน
อืม
After You
ครับ
พอใจบริการของร้าน After You พอใจการที่พนักงานให้การต้อนรับและบริการเราแบบ After You ถูกไหมฮะนี่คือความพอใจและสิ่งที่คุณปิยพงศ์ได้รับนะฮะ
อือๆ ครับ ครับ
อีกอันหนึ่งที่เขาเรียกว่า experience นะฮะก็คือคุณปิยพงศ์พอใจ บรรยากาศ และประสบการณ์ที่ได้ไปนั่งใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงไปนั่งกับแฟนนะฮะคุณปิยพงศ์อาจจะไปนั่งกับแฟนคนรู้ใจแล้วกันนะฮะ
ครับๆ
นะครับไปนั่งเสร็จแล้วมีความสุข
อืม
เป็นประสบการณ์ซึ่งจดจำได้ว่าเมื่อทุกครั้งที่มาร้าน After You หรือว่าทุกสาขาที่คุณปิยพงศ์ไปใช้บริการที่ร้าน After You ได้ประสบการณ์แบบนี้ นะครับ อันนี้แหละฮะ
อืม
คู่มือแมนนวลที่พูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือเป็นเบื้องหลังของ มาตรฐานของสินค้าและบริการ ที่ผมยกมาสามข้อนะฮะสินค้าบริการแล้วก็ประสบการณ์
ครับ
ทำแมนนวลจะทำให้ พนักงานทำงานได้เป็นระบบเดียวกันนะครับทำขนมออกมาได้มาตรฐานเหมือนกันแมนนวลมีระบุถึงรูปแบบการให้บริการด้วยจะพูดกับลูกค้าอย่างไร
ครับ ครับ
นะครับ แมนนวลบอกถึงว่าการจัดร้านต้องเป็นยังไงลูกค้าจะต้องได้ประสบการณ์อะไรไปหลังจากมารับประทานขนมที่ร้านแล้วนะครับ
อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นถือว่าเป็น เป็นสิ่งสำคัญเป็นทรัพย์สินสำคัญขององค์กรนะฮะครับ
ครับครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องเน้นย้ำเสมอนะฮะมีโอกาสอาจารย์ก็จะมาบอกเล่ามามาอ่าให้ข้อมูลอ่ากับคุณผู้ฟังที่สนใจเรื่อยๆเพราะว่าบางทีเนี่ยเราทำธุรกิจไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเริ่มเคยความเคยชินแต่เราจะไปบอกลูกบอกหลานบอกพนักงานหรือจะขยายธุรกิจเองเนี่ยเริ่มต้นไม่ถูกสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่วางมาตรฐานให้บริการของเราเนี่ยได้เป็น
ครับ ใช่ครับ ครับ แมนนวลหรือคู่มือธุรกิจ
แบบเดียวกันมีโอกาสคงได้พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใครที่สนใจสามารถติดต่อมาที่รายการของเราได้นะฮะเดี๋ยวจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเผื่อได้หารือแบบคุยนอกรอบปรึกษากับทางอาจารย์ได้วันนี้ขอบคุณ
ครับ ครับ ชื่อหลักสูตร Chain Store and Franchise System นะครับถ้าสนใจก็ลองลองฝากมาแล้วคุณพี่คงส่งมานะครับ
ครับ ได้ครับผมยินดีครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อาจารย์ชานนท์มหาสิงห์นะครับ Director Co-Founder จาก ดับเบิลยู ซี เอ็น Food Academy ครับหมดเวลาแล้วฮะกับวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ในวันแรกของเราวันจันทร์หนึ่งวันนะฮะยังหยุดเหมือนเดิมแต่ยังเจอกันสดๆในรายการกับ SME Champion วันนี้ผมปิยพงษ์ คณวายพร้อมด้วยทีมงานต้องบอกลากันไปก่อนวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
SME Champion สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี บริษัทดิจิทัลบิส เนสคอนซัลท์จำกัด และสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทย